Hilux Revo Double Cab ปี 2018 คันนี้ได้อะไรไปดูกัน หลอดไฟด้านหน้าของเขานะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าสวยๆ แบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ มาพร้อมกับสีขาวล้อแม็กเดิมจากโรงงาน บังโคลนติดมาให้แล้วทั้ง 4 ล้อ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมฐานสีดำ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว มือเปิดของเขาเป็นสีโครเมียม แล้วก็มีรูช่องเสียบกุญแจ ด้านหลังสวยมากๆเลย ฝาท้ายของเขาทุกคนที่เปิดฝาท้ายเป็นสีโครเมียม แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังแบบนี้ ติดกันชนท้ายมาเรียบร้อย สวยๆเลย ภายในของเขานะคะกว้างขวางมากๆ เบาะเป็นเบาะหุ้มผ้าสวยๆแบบนี้เลย เดินด้ายสีขาว หน้าจอของเขาเป็นแบบธรรมดาด้านล่างเป็นโหมดปรับแอร์แล้วก็เกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกแบบ 6 สปีดสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าคันนี้เอาไปเลยในราคา 458,000 นะคะทุกคน ได้รถสวยๆ ไปไว้ขี่ไว้ใช้งานเลย ก็ฝากด้วยนะคะกับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนคร รถสวยราคาถูกคัดพิเศษรับประกันทุกคัน